สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพียมื้อนี้สาวเล็กตำส้มตำอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ตำส้มตำขนมจีนอยู่ข้างหลังเพชรจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะมี หมูอบจ้ะพี่น้องจ้าสาวเล็กอบหมู ตัดก่อนเด้อพี่น้อง เพีย ตัดก่อน มันจังสิกินง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ตัดหมู ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นจังไดเนาะพี่น้องสำบายดีกันบ่จ้า เพีย เสร็จเรียบร้อย มาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆนำสาวเล็กเลยจ้าเพีย อืม แซ่บ เน้นเส้นเน้นเส้นอยู่ข้างหลังพี่น้อง ผักบุ้งปลูกเองพี่น้อง อืม โอ้ย แซ่บจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งปลูกเองแล้วก็กินเองพี่น้อง <laughs> ซ้ำนี่แหละกำลังพอดีพี่น้อง ลงไปเก็บสามยอดสี่ยอดพี่น้อง สามพันพอ หันไปแมงวัน ตัวปักไงเลยพี่น้อง บินมาตามหัวสาวเล็กนี่แตกทันทีเลยเด้อ แมงวัน ง่ายโปด ลมเบิดมือพี่น้อง <coughs> คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง แต่ก็บ่ตกเด้ ฟ้าฮ้องเบิดมือ เด็ดเอาแต่ยอดงามๆมันพี่น้อง ยอดอ่อนๆ สิตกก็บ่ตกฝนก็ได้พี่น้อง มาอ่อยอยู่ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดด เจ้าเล็กสิซักผ้าก็บ่กล้าซัก <laughs> ย่านฝนตกมาแล้ว สภาพมันสิเหม็นเนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นวันพุธพี่น้อง <coughs> เฮ็ดงานอีกแล้วมื้อแลงก็ได้ เฮ็ดงานวนไปพี่น้องจ้ะ พุธถึงอาทิตย์ <coughs> โอ้ย เงินก็ออกดีดีพี่น้อง ออกกันนะ ทุกอาทิตย์เนาะจ้ะ ตรงเป๊ะๆนอกจากว่าอาจเป็นวัน holiday อาจสิ late ไปนะวันนึงพี่น้องเราทำงานทุกอาทิตย์อันนะเราเห็นเงินเข้าทุกอาทิตย์เราก็มันเนาะจ้ะเงินสาวเล็กสิออกกันนะทุกวันอังคารพี่น้องอังคารประมาณเที่ยงคืนเงินก็สิเข้าธนาคารเด้อสาวเล็กก็สิเช็คอันนะทุกวันพุธ <laughs> ตื่นเช้ามาก็สิเช็คว่าเงินเข้าไป โอ้ยอิ่มวันที่สิบสี่กุมภาสาวเล็กไปกินข้าวนอกบ้านกับสามีแซ่บน้องบ่มีดอกไม้ดอกพี่น้องจ๋า <laughs> สาวเล็กบอกคนบ่ต้องซื้อดอกไม้ดอกเดี๋ยวมันก็เหี่ยวพี่น้องก็เลยบอกคนว่าบ่ต้องซื้อ บ่อยากได้ดอกไม้นำน่ะนะ <laughs> โอ้ <laughs> ใจลอย ใจลอยนำมันนะ การบ้านลูกพี่น้องจ๋า การ การบ้าน โอ้ย อันน่ะ สมมืออันน่ะ ครูก็จะส่งอีเมลมาบอกว่าอันน่ะ อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง อาทิตย์ พรุ่งนี้จะเป็นยังไง ต้องทำยังไง เด็กต้องเรียนอะไร โอ้ย เงืด <laughs> เมื่อย เมื่อยกับลูกพี่น้อง ยิ่ง มีแต่ภาษาอังกฤษล้วนๆบัดนี้ โอ้ย เฮาก็เก็บตายอยู่ละ ก็ต้องพยายามช่วยน้องโซเฟียเนาะจ้ะ อ่านให้เขาช่วยเขา ย่านเขาอะนะ บ่ทันหมู่ ภาษาไทยก็เพราะว่าพี่น้องเนาะ อันนี้โอ้ย มีแต่ภาษาอังกฤษล้วนๆ ว่าบัดนี้ สามีก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงาน <coughs> เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดวัน อ่านอีเมลวันนึงเป็นอันน่ะ สี่สิบห้าสิบอีเมลอันเพราะว่า งานของเพิ่นเนาะ ก็ ต้องอ่านต้องคุย โทรศัพท์เปิดมือเปิดวัน ก็ไม่มีเวลา จะมา อ่านอีเมลอันนะของลูกว่าลูกต้องเฮ็ดอิหยังอิหยังเนาะจ้ะ เราเป็นแม่เราก็ต้องพยายามช่วย ช่วยลูก อืม สิรอแต่ผัวก็บ่ไหวดอกพี่น้อง หัดพึ่งพาเจ้าของพี่น้องจ๋าโอ้ยเงืด อืม อันน่ะ แค่ลำพังตัวเอง เว้าภาษา หัดอ่านหัดเขียนก็ยากพอแฮงแล้วพี่น้อง ก็ต้อง มีลูกก็ต้อง หัดให้ลูกเนาะจ้ะสอนกับลูกจักว่าอันแม่สอนลูกหรือว่าลูกสอนแม่ดอกพี่น้อง <laughs> โซเฟียเพิ่นอ่านเก่งเก่งบางครั้งก็ให้เพิ่นอ่านสาวเล็กก็อ่านตามลูกเนาะจ้ะเฮาจังสิได้อันน่ะ จื่อพี่น้อง บางตัวเราไม่รู้จักเราก็ เปิดอันน่ะ ดิกชันนารีอ่านพี่น้องอืมเฮาจังสิอันน่ะเข้าใจเนาะจ้ะโอ้ย บอกเลยพี่น้องบ่ง่าย ไอ้ ชีวิตประจำวันไอ้ทุกวัน บ่ง่ายพี่น้องเรียนรู้ทุกวัน บ่อนเฮ็ดงานอันน่ะสาวเล็กก็คือกันเด้อพี่น้องเฮ็ดงานกับอันน่ะ ฝรั่งกับ เจ้าของประเทศนี่ก็เว้าเลยว่าบ่ง่ายพี่น้องเดี๋ยวก็สอบเดี๋ยวก็สอบสอบอยู่นั่นแหละ <laughs> เมื่อยนำสอบพี่น้อง ขนาดสาวเล็กทำมาจังว่า บ่เป็นสี่ปีแล้วติพี่น้องอืมก็ยังสอบอยู่อันน่ะ บางทีก็ทุกๆสามเดือนห้าเดือนแล้วแต่ ว่ามันจะมี ไอ้อ่า อีหยังมาให้เฮาอันน่ะสอบให้เฮาให้เฮาอ่านเนาะจ้ะเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวก็สอบ บางครั้งก็ สอบเที่ยนึงก็สองชั่วโมง โอ้ย อันน่ะเด็กนักเรียน เขา ก็ อ่านได้สอบได้ก็ขนาดเขาเป็นนักเรียนก็ยังสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าน่ะเฮาอันน่ะคนต่างชาติภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยเก่งโอ้ยพี่น้อง ข้อสอบมาที่ใดสาวเล็กอยากเสียน่ะลาออก <laughs> อ่านโอ้ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าสิผ่านแล้วก็ต้องให้ผ่านพี่น้องอืมต้องผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบก็บ่ได้แปดสิบก็ได้เก้าสิบห้าก็บ่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยเงึด เงึดหลายอันน่ะข้อสอบมาทีไรก็นั่นแหละพี่น้อง คิดคิดหลาย <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าอันน่ะทำงานสู้งานเนี่ยอันอันนะเฮาอันเฮ็ดสู้ได้เนาะจ้ะแต่ถ้าเกิดว่ามันมา เป็นอันนะปึกๆหน้ากระดาษแบบนี้เฮาก็ บางครั้งก็ บ่ท้อหรอกพี่น้องแต่ว่า ใจมันจะสั่นเนาะจ้ะพี่น้องมามาที่ใดก็อันถ้าหัวหน้าบอกโอ้ยเดี๋ยวเธอต้องเข้าอันนะ ไอ้หน้าคอมอืมล็อกอิน หน้าของเธอก็ไปทำการบ้าน ไอ้บ่แม่นการบ้านหรอกพี่น้องข้อสอบอืม สิมีข้อสอบมาให้เราไป ไอ้ ทำข้อสอบมันจะมาอะไร ทุกปีพี่น้องปีนึงบางทีก็สองรอบบางทีก็ โอ้ยหลายหลายอย่างพี่น้องอืมสอบปานว่าไปสอบเป็นหมอเป็นพยาบาลเอาโหลดสาว่าเฮ็ดงานห้างก็ได้ <laughs> แต่ก็ยังว่าแล้วพี่น้องเนาะอันน่ะเดี๋ยวก็ safety เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็โอ๊ย นั่นแหละ อันน่ะไปแล้วจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะเดี๋ยวอันคลิปหน้าสาวเล็กสิมาบ่นให้ฟังอีกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องจังใดก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจสาวเล็กนำเด้อจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายจ้า